สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาภาษาไทยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูติ๊กก็จะพานักเรียนมาอ่านเสริมกันค่ะ ซึ่งจะเป็นบทอ่านเสริมนะคะ อยู่ในเรื่องอาหารดีชีวีมีสุขค่ะ อยู่ในหนังสือภาษาพาทีหน้าที่ ห้าสิบสามถึงห้าสิบสี่ ค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปดูเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ ก็จะเป็นการพูดถึงการกินของคนไทยค่ะ เพราะว่าคนไทยส่วนมากนะคะ เมื่อรับประทานอาหารเข้าไปแล้วก็จะได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอต่อร่างกายใช่ไหมคะ ได้รับไม่เพียงพอหรือว่าได้รับมากจนเกินไปค่ะ จนทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจหรือว่าโรคหลอดเลือดนะคะ หรือว่าโรคเบาหวานนะคะ ความดันโลหิตสูง มะเร็ง และก็โรคอ้วนค่ะ ดังนั้นค่ะ ถ้าเรารู้จักเลือกอาหารที่มีคุณค่าค่ะ ก็จะช่วยให้เรามีสุขภาพดีค่ะ ไม่เจ็บป่วย นอกจากนี้ค่ะ การกินอาหารเพื่อสุขภาพที่ดีทุกมื้อก็ควรมีผักด้วยนะคะ เมื่อมีผักแล้วก็จะต้องมีเนื้อสัตว์ที่มีไขมันต่ำค่ะ เช่นจำพวกปลาหรือว่าเนื้อที่ไม่ติดมันนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ในการปรุงอาหารก็ควรใช้วัตถุดิบที่สะอาดนะคะ ปลอดภัยจากสารพิษต่างๆค่ะ โดยรสชาตินะคะจะต้องไม่มันจัด เค็มจัด หรือว่าหวานจัดค่ะ รสชาติเหล่านี้นะคะก็จะไม่ดีต่อสุขภาพของเราค่ะ เราควรที่จะเน้นอาหารประเภทการต้ม นึ่ง ยำ หรือว่าอบนะคะ อาจจะทำเป็นน้ำพริกก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นผัดหรือว่าแกงนะคะ ก็ให้ใส่น้ำมันแล้วก็กะทิแค่พอควรค่ะ ก็คือใส่แค่นิดเดียวค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่มากนะคะ นอกจากนี้ค่ะ กรมอนามัยนะคะ กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ได้แบ่งกลุ่มอาหารค่ะ ออกเป็นสี่กลุ่มก็คือตามสารอาหารต่างๆนะคะ ซึ่งคนไทยเนี่ยยังกินไม่เพียงพอค่ะ หรือว่ากินมากเกินไปค่ะ จนทำให้เกิดปัญหาสุขภาพได้ค่ะ ซึ่งอาหารสี่กลุ่มนี้นะคะ อย่างแรกค่ะ ก็คือกลุ่มที่ให้ใยอาหารสูงค่ะ ก็จะช่วยให้ขับถ่ายสะดวกขึ้นนะคะ ป้องกันโรคท้องผูก แล้วก็โรคริดสีดวงทวารค่ะ อาหารกลุ่มที่ให้ใยอาหารสูงนะคะ จำพวกข้าวยำปักใต้ค่ะ ยำผักรวม น้ำพริกต่างๆค่ะ โจ๊กข้าวกล้องด้วยค่ะ ข้าวกล้องผัดรวมมิตรค่ะ ขนมจีนน้ำยาป่า ขนมจีนแกงป่าค่ะ แล้วก็ยังมีอาหารอื่นๆอีกมากมายค่ะ ที่เป็นส่วนประกอบของผักค่ะ ลักษณะของอาหารที่คุณครูนำให้ดูเหล่านี้นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่ให้ใยอาหารสูงค่ะ เมื่อนักเรียนรับประทานเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะช่วยให้ขับถ่ายสะดวกขึ้นค่ะ ต่อมาค่ะ กลุ่มที่สองนะคะ ก็คือกลุ่มที่ให้แคลเซียมสูงค่ะ สำหรับกลุ่มนี้ค่ะ ก็จะช่วยให้กระดูกและฟันแข็งแรงค่ะ ช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนด้วยค่ะ เช่น น้ำพริกกะปิค่ะ ปลาทู ยำยอดคะน้า ลาบ เต้าหู้ น้ำพริกปลาร้าค่ะ ก๋วยเตี๋ยวราดหน้า แล้วก็มีอื่นๆอีกมากเลยค่ะ กลุ่มเหล่านี้นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่ให้แคลเซียมสูงค่ะ จะช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรงค่ะ ต่อมาค่ะ กลุ่มที่สาม กลุ่มที่สามเนี่ยก็คือกลุ่มที่ให้วิตามิน เอ และธาตุเหล็กสูงนะคะ ก็จะช่วยให้ดวงตาสดใสขึ้นค่ะ เพิ่มความต้านทานโรคค่ะ จะจะช่วยให้เราเนี่ยเจริญเติบโตเร็วค่ะ จะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานค่ะ เช่น เกาเหลาเลือดหมู แกงจืดตำลึง ซุปฟักทอง ซุปข้าวโพด ขนมจีนน้ำเงี้ยว ข้าวผัดรวมมิตร ก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ อาหารจำพวกนี้นะคะ ก็จะช่วยบำรุงสายตาค่ะ ช่วยเพิ่มความต้านทานโรคค่ะ ทำให้เราเนี่ยเติบโตเร็วขึ้นค่ะ ต่อมาค่ะ กลุ่มที่สี่ กลุ่มที่สี่ก็คือกลุ่มที่มีไขมันต่ำนะคะอ่าไขมันเนี่ยนักเรียนสามารถที่จะรับประทานได้นะคะ แต่ว่าต้องเป็นกลุ่มที่มีไขมันต่ำเท่านั้นนะคะ ซึ่งกลุ่มอาหารที่ให้ไขมันต่ำนะคะ ก็จะช่วยป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะ จะช่วยป้องกันโรคอ้วน โรคเบาหวาน เช่น ปลากระพงลวกจิ้มค่ะ ปลาช่อนเผา ส้มตำ สุกี้น้ำ ต้มยำกุ้ง ลาบปลา ก๋วยเตี๋ยวปลาค่ะ กลุ่มเหล่านี้นะคะ ก็จะให้ไขมันต่ำ แล้วก็ช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจ แล้วก็โรคหลอดเลือดค่ะ ป้องกันโรคอ้วน โรคเบาหวานได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ต่อมาค่ะ เมื่อเราเรียนรู้เรื่องอาหารสี่ประเภทที่ควรรับประทานแล้วนะคะ เราก็ต้องรู้เรื่องของอาหารหลักห้าหมู่ด้วยค่ะ ซึ่งการรับประทานอาหารในแต่ละวันนะคะ จะต้องรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ค่ะ ซึ่งหมู่ที่หนึ่งนะคะ ก็คือเนื้อสัตว์ ไข่ นม ถั่วเมล็ดแห้งค่ะ อาหารเหล่านี้นะคะ ก็จะให้ประโยชน์ค่ะ ก็คือช่วยให้ร่างกายเนี่ยเจริญเติบโต แข็งแรง และช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ กลุ่มที่สองค่ะ จำพวกข้าวแป้งน้ำตาลเผือกมันหรือว่าข้าวโพดนะคะ ก็จะมีประโยชน์ค่ะ ก็คือช่วยให้พลังงานแก่ร่างกายนั่นเองค่ะ เมื่อเรารับประทานอาหารหมู่ที่สองไปนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายของเรากระปรี้กระเป๋าค่ะ มีพลังงานเพิ่มขึ้นค่ะ ต่อมาค่ะ หมู่ที่สามก็คือผักต่างๆค่ะ ผักต่างๆนะคะ ก็จะช่วยเสริมสร้างการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติค่ะ และมีใยอาหารช่วยให้ขับถ่ายสะดวกค่ะสำหรับใครที่ขับถ่ายไม่สะดวกนะคะ เมื่อนักเรียนรับประทานผักเข้าไปเนี่ย ก็จะช่วยกระตุ้นการทำงานของร่างกายค่ะ ก็คือจะช่วยให้ขับถ่ายสะดวกนั่นเองค่ะ นักเรียนอย่าลืมทานผักเยอะๆนะคะ ต่อมาค่ะ หมู่ที่สี่นะคะ ก็คือผลไม้ค่ะ ผลไม้ต่างๆนะคะ ก็จะช่วยเสริมสร้างการทำงานของร่างกายค่ะ ให้เป็นปกติ แล้วก็มีใยอาหารค่ะ ช่วยให้ขับถ่ายสะดวกเช่นกันค่ะ สำหรับหมู่ที่สี่นะคะ ก็คือผลไม้ต่างๆค่ะ ต่อมาหมู่สุดท้ายค่ะ หมู่ที่ห้านะคะ จำพวกไขมันและน้ำมันจากพืชและสัตว์ค่ะ อาหารหมู่นี้นะคะก็จะช่วยให้พลังงานและก็ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายค่ะ ช่วยในการดูดซึมวิตามินที่ละลายในไขมันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน เอ วิตามิน ดี วิตามิน อี แล้วก็วิตามิน เค ค่ะ ก็จบกันไปแล้วค่ะสำหรับอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ ซึ่งนักเรียนอย่าลืมนะคะว่าในแต่ละวันเนี่ยเราต้องรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ ซึ่งในปริมาณที่พอเหมาะด้วยนะคะ ในแต่ละวันเนี่ยเราก็ควรเลือกกินให้หลากหลายค่ะ เพราะในอาหารในแต่ละชนิดเนี่ยจะประกอบด้วยสารอาหารต่างๆ ในปริมาณที่มากและก็น้อยต่างกันค่ะ โดยไม่มีอาหารชนิดใดค่ะ ที่จะมีปริมาณสารอาหารต่างๆ ครบในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายค่ะ ดังนั้นนะคะ ในวันหนึ่งๆ เราจะต้องกินอาหารหลายๆชนิดค่ะ เพื่อให้ได้สารอาหารที่ครบตามที่ร่างกายต้องการนะคะสำหรับวันนี้ค่ะนักเรียนก็ได้เรียนรู้เรื่องของอาหารเพื่อสุขภาพกันไปแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ รับประทานอาหารให้ครบตามจำนวนที่ร่างกายต้องการนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบบทเรียนเอาไว้เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ